สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน นี่ก็มางานแจกข้าว เพิ่นไปโมบุญก่อนพี่น้องเอ้ย อ๋อ กำลังเตรียม
โอ้ย เสื้อผ้าหน้าแพรก็มีแต่เงินเลย บ่ให้ว่าเขาร่ำไรเงินก็บ่ทนเลย
เออ ไปฮะ
เงินกู้ยากซ่า เงินว่าผู้ใด
ไปค่ะ
เงิน
อื้อหือ
ไปเลย เข้าไป เข้าไป
ผู้ที่สามเลย คลิป ผู้ที่เป็นมานี่สามเลย
สามคน สามคน แต่รวยก็ยังบ่มาฝากนะ
เออนะ เอาเลยนะ
อาหาร พ่อใหญ่ก็หากะมาบ่ อ๋อ กินข้าว กินข้าวนี่
ภาษาเรื่องมาถามเลย ก็เลยขอให้
ทางมันก็ทางตายา สนใจนำคนที่สุดก็บ่ได้
นี่ก็วงเสียงดวงพี่น้องเอ้ยทางนั้น
เอา
มัน
ว่าเขาปลูก
ไปจักสอบพ่อใหญ่ปีนี้
ฮะ
ได้ข้าวจักสอบ เออ ปีที่แล้วเด้
ปีแรก 70
ลุก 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 พี่น้อง ลุกปีนี้
ลุก
อ่ะ กิน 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 กิน
ข่อยก็คือได้
เออ ได้ ได้โต
ก็ได้ ได้
ได้ก็ได้
สอบเดียว เขาปลูกสอบครึ่งพอได้ 60
เขาปลูกเป้าเดียวได้ 100 หนึ่ง อันนี้ก็โตก็ว่ามันลุก บ่ได้ลุก กระสูบซะ เขาปลูกกันสามเป้าหนึ่ง สามสอบหนึ่งก็ยัง
ได้ต้องหา 60
50-60
ไม่ว่ามันลุกเขาบอก
ปลูกสอบหนึ่งสองสอบมันก็สอบไป
เอา เอากิน
อ่ะ กิน
ไปไปมัน
หนาว
หนาว
<laughs> แม่นอะไร อยากเย็นๆ แน่อยู่นะ
หนาวก็เลยช่วยกันไปก็ได้ดอก มากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าว
ข้าวใหม่เลย
ข้าวใหม่
ข้าวใหม่ ปีนี้ 60 แม่ใหญ่น่ะ ปีกาย 67 ลุบ ลุบเจ็ดสอบ ลุบ มันตาย เก่ามันตายแล้วมันเกิดใหม่
งานเสี่ยงดวงอะไรพี่น้อง <laughs> เสี่ยงดวงลุ้นดวง งานอันนี้มันคนมาทีละน้อยพี่น้องเอ้ย คนทยอยมาเรื่อยๆ ยามแลง ยามเที่ยง ยามเช้า เห็นบ่เป็นบ่ เขาเจ้าคืออันแท้ โอ้ คือคักแท้ยูรินี่เหรอ
สบายดีนะลูก สบายดีนะ พูดเร็ว ลูก พี่ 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 ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา
ถูดู ถูดู เออ <laughs> อุ้มนี่คือสิ โอ้ย
แขนแล้ว
14 ลูก
มันได้เนี่ยจะปัด
เออ
สมบูรณ์ ทำหน่อยดิ
กับ มันก็บ่ทันย่างดอก
นั่งไว้
นั่งได้แล้ว คลานเริ่มยืนแล้วจับลุกแล้วแหละ เป็นจักๆ แล้ว
ผู้ไปจมหาอยู่ ยังบ่ได้ปล่อยงัวปล่อยควาย เห็นรูปเลย โอ้ย บักคำน้อยนะว่าเลย
เพิ่นไปอันปั่นข้าวบ่
อ๋อ เลี้ยงควายเลี้ยงงัว ยังอยากอัดเฟืองไหม เขาสิอัดเฟือง
ได้จักสอบปีนี้
ปีนี้เฮาได้ 200 กว่าอยู่ค่ะ
อ๋อ
นาเขามันได้นาเฮาเพิ่ม
ได้ใส่ปุ๋ยไทยได้
200 จักครอบครัวกับ
สอง กับหลาน คนละ 100
เออ
คนละ 136 สอบ แล้วเหลือหั้นเฮาก็ขายให้เขาปุ๋ย
เออ
ค่านาเขาอีกเด้
จักสอบ
28 สอบ
ค่านา 28 โตนหนึ่งนะเนาะ
แม่น
ค่านากับโตน
ค่านาเขา
พี่น้องเฮาลูกหลานเนาะ ก็ถือว่ากะเกียมก็สำเร็จแล้ว
บ่ทันปล่อยงัวปล่อยควายไปทางไหน
เขาก็ปล่อยแล้วไอ้ทางงัวเฮา มันจะได้ลูกอะ เขาก็ปล่อย
เออ
นมมันเด็กเลย
มีหยังก็ไปให้ทางพี่น้องเฮาเฮ็ดเด้อ ทางหลานเนาะ กะเกียม
กลับแล้วบ่พ่อใหญ่บัดนี้ เออ
ทางเทิงที่จะมา
ไปมอบุญพี่น้อง กลับมาเถียงนา เพิ่นยังบ่ทันนอนอยู่ เฮ้ย ทรงผมใหม่เนี่ยฮะ ตัดผมใหม่พี่น้องเอ้ย ตัดผมใหม่ ตัดผมใหม่ครับ
สวัสดีครับพี่ยังกำลังสินอนพอมากเลยว่ะลูก
สวัสดีครับ
ใส่หันให้ป้า อุ้ย หันให้ป้าให้ลุงเบิ่งแหน่ แม่ แม่ใช่ใช่แม่ดู
ไผตัดผมให้บักหำน่
ป้าดเบิด8 ขวบ 8 ออนแล้วเบิดบ่น่ะค่ะ
กายฮอด 8 ออน
มันหลายโพดแล้วนี่
สองกล่องเบิดเลย โอ้โกย
โดดผาดไปพอแฮงเนาะ
โดดใส่แพเพิ่นนั่นแหละนี่ก็ ว่าสิเอารถไปเปลี่ยนให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปดึงสายฟืนสายไฟมันบ่จัก
บ่ได้ดึง
ไปเปลี่ยนให้เป็นอันใด เปลี่ยนให้นี่ คันเขาเปลี่ยนแบตให้ได้ก็เปลี่ยนเอาแบตนั่นแหละ แบตมันเสื่อมนะ สากบ่อยู่ซ้ำ
ไปเบิ่งดูช่องหล่อน่ะ นั่ง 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 นั่งดู นั่ง แน่เบิ่งป้าลุงดู ป้าลุงอยู่ทางไหน
พี่ พี่
พ่ออยู่ทางไหน
เย้ ซึ่งง่อยพังเฮ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับป้าลุง
สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับเร็ว ทู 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 ทูเร็ว ทู เอ้ยเนยไปใส่เอ้ยเนยนะ
ขอเงิน
ให้ลุงไปขอเงิน
ทูเร็ว
ทู ทูละละ ทูละละ ก้มหัวลงน้ำ สวัสดีครับ เฮ็ดแต่หัวไป ตัดทรงผมให้ว่าหน้าก็ใหญ่ขึ้นรู้สึกว่า หัวก็ใหญ่ขึ้นคุรูคุรูอยู่ หึ หึ ใช่เอ้ย
เอ้ยกินสิ
กินมามา
ตอนนี้ก็สิเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็แลงแล้วจ้ะ 2-3 โมงเที่ยง ของหนุ่มทางมา มาหากินร้ายแล้วนี่เบิดเลยขวดนมนะ มันไม่ต้องต้องในท้องเลย 8 9 พูนะพี่น้อง มันกลาย 8 อีกแล้ว อยากเต็มไปแล้ว
เบิด
มีแต่ละเทื่อ 8 9 ออน
มาจักโมงนมมาฮอด
น้องอะได้สั่งพวกต่อเลยนะ
สิเอาสามลังอยู่ สามแก๊สอยู่แอปชมพูบัดนี้
จับมา
สามลัง สามแก๊ส
เบิ่งทางงอนพี่น้อง อยากไล่ๆจักหน่อย
เพิ่นดิ้นเด้
มีให้น้องแหน่จักหน่อย
ใครแล้วยังตัดได้ส่ำนี้
ให้กัดกับ
ให้สิเว้าบ่
ให้หากัดเอื้อยบ่น่ะ กัดเอื้อย
อันนี้แค่เกียนทรงอันทหารไทยให้เพิ่นเด้ ทรงนักเรียนไทย ทรง
มันบ่เป็นนักเรียนอะ มันโดน
เกียนไว้เห็นบ่ละการเห็นบ่ แต่ว่ารอบหน้าเฮาก็ตัดตามนั้นมัน
แล้วเราสิทั้งงอน
ทั้งงอนแล้วก็ ทั้งข้างก็จ่งไว้
เป็นน้อยๆคือเก่าแล้ว นี่นะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ หากะจ้ำม่ำขึ้นมาแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย
น่าจะมีเนื้อมีหนัง บ่มีไผบ่ได้งาน
บ่ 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 มีสมอย ก็มีแต่ทีมวงเสียงดวงหั้นแหละเต็มฮ่มขามนะ กินข้าวแล้วก็มาพี่น้องเอ้ย ไปโมบุญเด้
มันก็เลี้ยงเขา มีลาบมีต้มบ่
มีแต่ลาบกับต้มนั่นแหละ กับข้าวปุ้นเบิด
มาครับ
โอ้โห นุลีเฮ้ย เห็นแต่หัว เอ๊ะ เออ กินหยังน่ะ กินหยังลูก
รับน้องไหม
อันนั้นน่ะกินหยัง หน้าเปลี่ยนอยู่บ่พี่น้อง
กล้วยน้องบ่นะ กล้วยน้องบ่ อื้อ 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 โดย ใส่ปิ๊งปิ๊งให้ป้าให้ลูกมึงดู ปิ๊งปิ๊งอีกบาดนึง อีกบาดนึง เออ
อีกบาดนึง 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 ปิ๊งปิ๊ง อีกบาดนึง
ให้พ่อเบิ่งแน่ ให้พ่อ
ปิ๊งปิ๊งไว้ ปิ๊งปิ๊งไว้ เห็นป่ะ ปิ๊งปิ๊งไว้ ปิ๊งปิ๊ง
ให้ป้าให้ลูกมึง
เออ <laughs> ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
พ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณเบิดทุกผู้ทุกคนนั่นแหละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เออ เออ ยืนถูอีก
มันเหนือจากความเนาะ
ยืนถูอีกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ระวังระวังลูก